ดีค่ะพ่อ พ่อ
ครับสวัสดีครับ
ปู่ จ้ะสวัสดีปู่ยอดนะคะแอดกับสิเอิ้นพ่ออยู่ตลอด ปู่ยอดเขาแดงนะคะลาวพัฒนาเนาะเอาไปทั้งลาวทั้งไทยละคลิปนี้ก็ได้เพราะว่าเดือนเดือนสิบห้ามื้อบ่ฮื้อพ่อเพิ่งโทรมาบ่ฮื้อหรือเดือนหนึ่งเหรอฮะ นี่
จังว่าว่า <laughs> บ่ลืม
<laughs> เพราะว่าล่าสุดนี่คือหนึ่งตุลาเนาะค่ะที่อัดคลิปกันไป มันศูนย์หกของพ่อนั้นไปออกลาวพัฒนาไหมคะพ่อ เนี่ยคลิปล่าสุดเนาะค่ะที่เพิ่นอ่าที่พ่อเพิ่นมาบอกว่าสองหนึ่งห้าเนาะพ่อเนาะ สองหนึ่งห้ารอบล่าสุดนี่ล่ะ ก็เลยพ่อก็เลยว่า อ่า หนึ่งห้าก็หนึ่งหกนะฝันอีหยังบุล่ะลืมแล้วนะ อันนี้
ก็จำบ่ได้แล้วก็บ่ฮู้ว่าฝันจังไดเพราะว่าบ่ได้จำความเก่าเอาไว้
จ้ะ ปรากฏว่าเลขลาวเพิ่นออกศูนย์หกเนาะค่ะเนี่ย เนี่ยส่วนงวดฝันรอบก่อนขอพูดรอบก่อนก่อนนะพ่อแป๊บนึง อันนั้นที่ฝันว่าผู้หญิงไหมผู้หญิงมาหาพ่อนี่ผู้หญิงผู้ผู้หญิงสองคนแล้วก็ผู้ชายหนึ่งคนผู้ชายละบอกเลขพ่อเลขสามหกเนาะค่ะ บอกพ่อเลขสามหกแล้วก็สามตัวสามหกหกสามเก้าเก้านี่แหละที่ตีไปผู้หญิงมาสองคนผู้ชายหนึ่งคนเลขเล่าออกมือนั่นก็คือ อ่าเจ็ดสี่สี่หนึ่งห้าเนาะค่ะสองตัวล่างสี่สี่ อ่า สองตัวบนคือหนึ่งห้ามีครบเบิดนี่ค่ะสี่หนึ่งห้า ผู้หญิงสองคนกับสี่สี่เนาะมันประมาณสี่สองผู้ชายหนึ่งคนกับหนึ่งห้าห้าหนึ่งอุ้ยแปลให้เพิ่นอยู่ดิค่ะพ่อ เว้าอยู่หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะหรือสิเอาสี่สี่กับบ่กล้าเขียนหลายเนาะก็เลยอ่าประเด็นจังซี่ปริศนานี่มัน <laughs> เป็นจังซี่ล่ะเนาะค่ะ เล่าเลขเล่าพ่อนี่คันเอาไปเล่านี่ต้องตามเนาะค่ะมันออกตามหลังอยู่เรื่อยเนาะค่ะฝันแม่นพ่อ
มัน มันก็ออกตามหลังตลอด แต่ว่าตอนนี้นะ ฝันเห็นพระ
จ้ะ
อ่าพระเพิ่นตายเมื่อวันออกพรรษาเพิ่นตายเมื่อวันที่หกวันที่เจ็ด วันนี้ก็เอา เฮ็ดบุญเพิ่นแล้ว หลังจากออกพรรษาแล้วก็มาเฮ็ดบุญเพิ่นแล้วเมื่อคืนมาฝันเห็นเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นว่าให้ลาดพื้นศาลาให้แหน่ โอ้ยว่าบ่มีเงินลาดเด้อหมอมคันอยากให้ลาดพื้นก็บอกเลย
จ้าไปเลย
เพิ่นบอกศูนย์
นั่นแหละค่ะไปเลยค่ะ
แปดสาม
เพิ่นบอกศูนย์แปดสาม
เออศูนย์แปดสามแต่พศเกิดเพิ่นน่ะพศสองพันห้าร้อยสิบ อายุแปดเอ้ยอายุห้าสิบแปดปี
อ๋อ โอ้ เอาซั่นนะคันเพิ่นมาบอกจั่งซี้คืออยากลาดพื้นศาลาว่าซั่นเถาะ
อืมตั้งแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นก็มี เอฟ ซี ของเพิ่นอยู่บ่าวที่ก็ไปถ่ายคลิปเพิ่นอยู่เพิ่นก็บอกเลขอยู่ แต่ตอนทั้งมีชีวิตอยู่นั่นนะ
จ้า
อืมบัดนี้เพิ่นตายไปแล้วก็เลยมาเข้าฝันเมื่อคืนเพิ่นว่าอยากให้ลาดศาลาให้
อ๋อ
ก็เลยว่าบ่มีเงินสิลาดได้หมอมคันบ่ถือเลข เพิ่นก็เลยบอกเลขศูนย์แปดสาม
เลขที่บอกคือศูนย์แปดสาม
เออเลขฝาโลงเพิ่นน่ะศูนย์สี่
ฝาโลงคือศูนย์สี่
เอ่ออายุของเพิ่นน่ะแปดสิบห้า
อายุแปดสิบห้า
อืมเกิดน่ะพศสองพันห้าร้อยสิบ
เกิดสองห้าหนึ่งศูนย์
อันนี้ก็ เลยป้า ตั้งแต่เพิ่นเป็น พระอยู่บ่ทันตายเพิ่นก็บอกแม่นของเพิ่นอยู่หน้าฝันตายไปแล้วเขาฝันสิบ่ถือบ่ว่าซั่นดอก
อืม ศูนย์แปดอันนี้ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเนาะพ่อเนาะ
เออกับ ลาวน่ะส่วนมากมันจะมาตามหลังตลอดเนาะเลข
จ้ะ
งวดก่อนงวดก่อนก็ว่า สามหกหรือว่าเลขหกตีลังกาก็เป็นเก้ามันก็ออก
ออกสามเก้า
ออกสามเก้า
เนาะ
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าคันผู้หญิงมาหานี่ผู้ชายมาหานี่โอ้
อืม
ปริศนาพวกนี้ก็ต้องละเอียดเนาะค่ะต้องเอาเอาละเอียดเลยแหละ พูดถึง <laughs> ผู้หญิงมาสองคนไผตีสี่สี่กันไปแล้วพ่อเนาะก็ตีสี่สองเนาะ ผู้ชายหนึ่งคนกับหนึ่งห้า
เพราะว่าผู้ผู้เพิ่นบอกผู้เพิ่นบอกแน่บ่าวที่เพิ่นลงคลิปเพิ่นก็ว่าปู่วัดป่าสินะ
อ๋อ
เพิ่นสิเพิ่นสิเขียนว่าเพิ่นปู่วัดป่า
ปู่วัดป่า
เออองค์นี้ล่ะที่เพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่
เพิ่นเกิดวันที่เท่าไหร่นี่พ่อ
แต่วันที่จำบ่ได้เด้อ
วันที่เด้
แต่จำได้แค่พศเกิด
จ้ะเอาเท่านั้นล่ะเนาะเอาเอาเอาไปนั่นหลาย ก็คือเลขที่เพิ่นบอกคือศูนย์แปดสามซึ่งจริงๆแล้วเพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขคือกันเนาะค่ะพ่อตอนมีชีวิตเพิ่น
ครับ เพิ่นว่าเพิ่นว่าศูนย์แปดสามบ่มั่นใจปานใดให้ตัดเล่นเอาเด้อโยมเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ที่ความฝันที่เพิ่นเว้า
เออเพิ่นเว้า
ศูนย์แปดสามบ่มั่นใจปานใดให้ตัดเอา
เออให้ตัดเล่นเด้อเพิ่นว่า
ให้ตัดเลนเด้อสั่นก็มีตัดเลนก็มีศูนย์แปดนะขออนุญาตตัดเลยเด้อก็นั้นว่าตัดเนาะ ตัดออกมาก็มีเนาะค่ะศูนย์แปดอ่ะ
เออ
ศูนย์แปดแล้วก็ อ่าศูนย์สาม แล้วก็แปดสามด้วยค่ะ
เออ
แปดสาม อืมก็มีแค่สามชุดเท่านั้นนี่เนาะพ่อตัดออกมาเนาะ
เออสามเออมีสามสามจุด
จ้ะแล้วก็แปดสามด้วยค่ะ
แต่ว่ามันคือสิถือเพราะว่าบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อเนาะฝันแต่เพิ่นมาตายตอนมีชีวิตอยู่ก็บ่เคยฝันเห็นเพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่เพิ่นก็บอกเลขบอกหวยคือกันเพิ่นก็มี เอฟ ซี ของเพิ่นหลายคือกัน
โอ้
เพิ่นมี เอฟ ซี เพราะว่าบ่าวที่ถ่ายคลิปเพิ่นตลอดว่าปู่วัดป่าน่ะ
อ๋อปู่วัดป่าวัดป่านี่แหละแต่จริงๆแล้วเพิ่นคือ
แต่ว่า เออ แต่ตอนนี้เพิ่นเออตอนนี้เพิ่นเสียชีวิตแล้วแต่ว่ามาเข้าฝันเมื่อคืนอ่า
อยู่ เพิ่นเป็นพระนะปู่ เพิ่นเป็นพระว่าซั่นเถาะแม่นบ่พ่อ
เป็นพระเป็นพระ
ก็มีแปดเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นพระเด้อ แปดแล้วก็มาหาพ่อ พ่อก็สนิทกับเพิ่นอยู่แม่นบ่ค่ะพ่อได้ไป
เป็นญาติกัน
เป็น อ๋อเป็นญาติเนาะ
อืม
พ่อได้ไป
นามส นามสกุลเดียวกันเนี่ย
โอ้ เอามีหน้าล่ะเนาะ มีหน้าล่ะถึงเพิ่นถึงมาหา
อืม
พ่อสื่อสารได้กับเพิ่นเพิ่นเพิ่งเสียเสียวันที่เจ็ดนี่เนาะพ่อเนาะมื้อเพิ่นเสียเนาะ
เมื่อวันจันทร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะน่าจะเป็นวันที่หกอะไรเนี่ย
บ่ เสียวันที่วันออกพรรษาวันที่เจ็ดเด้อพ่อ
มันต้อง เออออกพรรษาวันที่เจ็ดแหละว่าแต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตน่าจะเป็นวันวันที่หก
อ๋อ เออๆก็เลขฝาโลงเนาะค่ะเลขฝาโลงคือศูนย์สี่แม่นบ่พ่อ
เออเลขฝาโลงศูนย์สี่
จ้ะ ก็ส่วนเลขอ่าที่เพิ่นบอกคือศูนย์แปดสามพศเพิ่นเกิดก็คือสองห้าหนึ่งศูนย์อายุแปดสิบห้าเต็มเนาะค่ะแปดห้าแปดหกเนาะค่ะเผื่อหนึ่งแต้ม เพื่อ
อายุแปดสิบห้าอายุแปดสิบห้ากับสองเดือน
แปดสิบห้ากับสองเดือนแปดห้าสองบ่ อ่ะ
เออกับ
ขออนุญาตเขียนแปดห้าสองเลขสามตัวกันออกแปดห้าสองอย่าลืมขอบคุณ พ่อด้วยเด้อ
<laughs>
แปดห้าสองเด้อ แอดขอเขียนแปดห้าสองเป็นเลขสามตัวเพราะว่าอุ้ยคือเขียนห้าสามแล้วมัน ห้าสองเนาะค่ะ
เพิ่นบอกนะแปดเพิ่นเพิ่นบอกนะศูนย์แปดสาม
จ้ะ เพิ่นบอกศูนย์แปดสาม แต่ว่าแต่ว่าอันนั้นนั้น
แม่น
อันนั้น เขียนตาม เดือนเกิดพศเกิดเพิ่นเดือนเกิดกับวันเกิดนะคะอายุบ่แม่น คือแปดสิบห้าปีสองเดือน
เออแม่น
ก็เขียนไปเล่าแปดห้าสองเด้อเอาไปเล่าเด้อ เอฟ ซี เลขตัวนี้ อันนี้นอกเหนือจากเพิ่นบอกเนาะอันนี้ความคิดที่พ่อพูดมาแบบนี้ก็ต้องตีให้ตามนี้คันออกแปดห้าสองมาก็อย่าลืมร่วมบุญร่วมทานนำพ่อเด้อ
เออเพิ่นว่าให้ก่อศาลาให้ลาดพื้นศาลาให้แน่เพิ่นว่า
ลาดพื้นศาลาวัดใดล่ะปู่
วัดบ้านเขาแดง
วัดบ้านเขาแดงอ๋อ เพิ่นเพิ่นอยู่อยู่บ้านเขาแดงนี่บ่จริงๆแล้ว
โอ้บ้านเขาแดง
เคยโทรศัพท์นะเดี๋ยว
บ่
เคยกดเคย
อ๋ออยู่บ่ไกลตอนนี้
เออ
กันซั่นก็ตามนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
อวยพร เอฟ ซี มีโชคแน่พ่อผู้ใดมีโชคมีลาภร่วมบุญร่วมทานกับ
เออเดี๋ยวเออกันแม่นว่า เอฟ ซี มีโชคมีหมานก็ขอให้ เอฟ ซี ได้ร่วมด้วยช่วยบุญลาดศาลาพักศพบ้านเขาแดงเพราะว่าเพิ่นว่า ศาลาพักศพมันบ่เรียบร้อยเพิ่นก็เลยอยากให้ลาดพื้นศาลาพักศพเพิ่นก็เลยมาบอกเลยก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีสุข ให้ถูกเลขถูกหวยกันสุผู้สุคนสาธุ
สาธุค่ะพ่อกราบขอบพระคุณค่ะพ่อค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อ เบอร์โทรพ่อค่ะเบอร์โทรพ่อก็ศูนย์แปดหกสองห้าศูนย์แปดห้าห้าสามเนาะค่ะใครอยากร่วมบุญกับพ่อก็โทรหาพ่อได้โดยตรงเนาะ
ครับสวัสดี
ขึ้นบ้านใหม่ อ่าขึ้นบ้านใหม่อิหยังก่อ อ่าโทรหาเบอร์นี้เนาะแอดก็เว้าบ่ถูก <laughs> มีมีปรึกษาหยังก็โทรหาอันนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ ครับครับครับ
จ้ะ ตามนี้ขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขที่พ่อโทรมาบอกเนาะก็เพราะว่าปู่อ่าที่เป็นพระเนาะเพิ่นเสียชีวิตไปประมาณวันที่หกนี่แหละค่ะ เสียไปเพิ่นก็ อ่ามาหาปู่ยอดเนาะค่ะแล้วก็มาบอกเลขเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากลาดพื้นลาดพื้นก็คือ เอาอ่าซีเมนต์น่ะแหมค่ะปูนซีเมนต์น่ะไปเทพื้นถนนเป็นพื้นจะได้อ่า บ่เหยียบขี้ตมเวลาฝนตกแหมค่ะ เพิ่นว่าลาดพื้นให้เพิ่นแหน่เด้อซั่น ปู่ยอดก็เลยบอกว่า เอ้าก็บอกเลขติล่ะหั้นนะคันบ่บอกเลขก็สิเอาปัจจัยทางใดไปอ่าเฮ็ดเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบอกศูนย์แปดสามเนาะค่ะสามตัว อันเพิ่นอายุเนาะค่ะ แปดสิบห้าปีสองเดือนเนาะค่ะเป็นที่มาของแปดห้าสองเนาะพ.ศ. เกิดเพิ่นสองห้าหนึ่งศูนย์เนาะค่ะเลขฝาโลงของเพิ่นคือศูนย์สี่เนาะจ้ะ แล้วก็แยกศูนย์อ่าแปดสามออกมาคือศูนย์แปดศูนย์สามเนาะแล้วก็แปดสามเนาะ ในความฝันเพิ่นก็บอกให้แยกเลขเด้อ ในความฝันเพิ่นบอกให้แยก เล่นเอาว่าซั่นเพิ่นว่า ก็มีประมาณนี้แล้วค่ะไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเนาะค่ะ ก็ตามนี้เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน อยู่ อ่าแต่ว่าพระองค์นี้เนาะค่ะเพิ่นก็อ่าเป็นผู้ที่ให้แนวทาง ให้เลขอยู่มาตลอดนะคะเป็นแนวทาง แต่ว่าแอดก็บ่ได้รู้จักเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิเป็นญาติกับปู่ยอดกัน เพิ่นก็มาเข้าฝันกันบอกกล่าว เอฟ ซี แฟนช่องอะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะไปกับแนวทางความฝันของปู่ยอดเขาแดง อย่าลืมเด้อ เอฟ ซี คันแม่นออกตัวดีก็อย่าลืมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำวัดนำวานำแนวเนาะค่ะ อ่า ขอกราบขอบคุณปู่ยอดหลายๆเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณพ่อมากๆที่บ่ลืมเนาะค่ะยังแบ่งปันให้กับแนวทางมาทางความฝันมาทาง เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยเนาะค่ะขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง ในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะค่ะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะค่ะข้ามโค้งไปลาวมื้อแลงเนาะค่ะก็ขอให้ข้ามได้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกๆท่านเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ